ตามติดชีวิตมาดามเหมืองทอง สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับเจฟฟี่ณัฐชพิมพ์นะคะ เห็นอย่างนี้คือ ครัวของพวกเราเอง #ตามเจฟฟี่ไปกักตัว จะกักตัวไม่ได้ถ้าไม่มีเสบียง ดังนั้นวันนี้เรามาดูกันว่า first attempt ของเจฟฟี่มันคืออาหารอะไร แล้วจะรอดไหม โดยมีคุณครูศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ มุเค ส่งตรงมาจากดาวอังคาร ฮัลโหล ฮัลโหล คุณทำอะไรคะคุณ
เด็ดใบโหระพาค่ะ
อันนี้เป็นงานยากคุณครูคงต้องทำเอง <laughs> นักเรียนยืนดูปะค่ะไปดูกันว่าวันนี้จะกินอะไร
ทุกอย่าง
กินผัดโหระพาเหรอ เหมือนผัดกะเพราไหมอ่ะ นี่นะคะขั้นตอนแรกก็คือเอากระเทียมกับเอาพริกมาตำกันค่ะ ไม่รู้ใครสอนใครไป คุณครูบอกว่าให้ระวังพริกอ่ะ ต้องยิงเลยเหรอ เอากลับขึ้นมาได้ไหมมันสกปรกแล้วอ่ะ ขอโทษ ถามจริงนะ เอาไปปั่นไม่ได้เหรอ
ตำมันจะหอมกว่า
อันนี้คือเรื่องจริง
จริง
เนี่ยมันไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ คือมันต้องทำยังไง ดีนะที่เรามีแว่นตาโควิดอ่ะ มันพริกมันออกมาจากเม็ดหมดแล้วเนี่ย ถูกต้องแล้วใช่ไหม
สวยงาม
โอเค เอาไปผัดกันค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ค่ะเราก็มาหั่นผักกันนะคุณผู้ชม หั่นยังไงอะบอกกันดิ
หั่นยังไงบอกกันดิ
เอากี่นิ้วอะเอาแบบ
เอาแล้วแต่กินขนาดไหนหั่นเลย
เป็นหมูสับได้ไหมอะ
หั่นหัวทิ้งก่อน
หั่นหัวทิ้งก่อนนะ ขั้นตอนต่อไปค่ะคุณผู้ชม เราจะหั่นไก่
เปิดไฟครับผม
ไฟไหนอะ
เปิดแก๊ส
หมุนไปทางหนึ่งหรือหมุนไปทางหก
เบอร์แรงคือเบอร์6
อย่างนี้ได้ไหมพอเลยไหมจะบอกว่านี่ครั้งแรกเลยนะคุณผู้ชม คุณครูบอกว่าเริ่มเลยไม่ต้องลองแล้ว
เบาเบาเบา สักครู่
คือต้องให้น้ำมันมันเดือดปุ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 ดเลยเหรอ
ให้มันร้อน
ตายแล้ว โอ้ยนี่แหละเขาทำความนะห้ามว่าเขานะ โอ้โหนี่แหละวันแรกก็เจอ
ออกกำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า
มาเลย
เดี๋ยวฉันต้องไปซื้ออะไรมาคุมแล้วอ่ะ โอ้เหงื่อแตกหมดเลย เรากำลังทำผัดโหระพาไก่ใส่ช้างใส่ช้าง พอยังผัดโหระพาไก่ใส่ช้าง คุณผู้ชมเอาไงต่อ อร่อยขาดน้ำตาลจริงๆด้วย เฮ้ยอันนี้กล้าพูดเลยนะไปเมืองจีนหรือว่าอยู่เมืองไทยหรือว่าอะไรก็ไม่เคยอยู่กันนะยังไม่เคยทำอย่างนี้เลยอันนี้ที่กล้าทำเพราะว่าเตามันโอเคอ่ะมันไม่น่ากลัวเท่าเตาแก๊สมีใครเคยทำไหมผัดไก่ผักชีอะไรเงี้ยมีใครเคยทำไหม
ไม่เคยนะ
ไม่เคยมีใครทำหรอก ว่าเราลองทำนะจริงๆเราอาจจะได้แบบล้านวิวอะไรเงี้ย How to ผัดชีผัดไก่อะไรเงี้ยอันนี้คือเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เพราะว่าไก่น้อยไปไหมเราเติมไก่ไหม
พอแล้ว
อ้าว
ไม่ทันแล้ว
จริงเหรอ เราเปิดขายอาหารตามสั่งไหมเอาจริงๆนะคุณผู้ชมเอาไหมเอาไหม เดี๋ยวเราจ้างแกร็บมาวิ่งหนึ่งคนทำกิจการได้เลยนะเนี่ยถ้าจะอร่อยขนาดนี้แต่มันอร่อยจริงเหรอขอชิมอีกรอบนึงหิวแล้ว คุณผู้ชมนี่ขนาดครั้งแรกนะใครจะคิดเลยอะ ถ้าเกิดทำต่อไปนี่คือฉันไม่เปิดภัตตาคารเลยเหรอ อร่อยอะไม่เผ็ดเลยอะโอ้ยร้อนอะแล้วดูตัวเหนียวไปหมดแล้วเนี่ยหัวก็เหม็นอะฉันเพิ่งสระผมมานะปกติฉันก็ขี้เกียจสระหรอ เสิร์ฟแบบฝรั่งเศส
ดูดีอ่ะ
แค่นี้พอ ว้าวพี่จูนเคยผัดกินไก่เป็นโลด้วยแหละอันนั้นคือกินคนเดียวอะ นินทาแต่ไม่รู้จริงไหมนะยังไม่เคยเห็นกับตาเคยแต่กินข้าวมันไก่7 จานนะคุณผู้ชม
มันน้อยใช่ไหม
มันปกติของชาวบ้านเขาอะแต่เราไม่ปกติเอง เรือกระดงเบอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ มีสั่นสะเทือนวงการทำอาหารเจฟฟี่เข้ามาแล้วคุณผู้ชมดูจากหน้าตาก็พอ กลิ่นก็อร่อยอร่อยนะคือไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะจริงๆเดี๋ยวกินให้ดูว่ากินอร่อยคุณผู้ชมอาจจะคิดในใจว่าเธอจะทำให้เธอโมหรือเปล่าแต่เพราะว่าเดี๋ยวเราไปกินให้หมดเลย มาค่ะมาดูกันว่ามันโอเคหรือเปล่า พริก เผ็ดพริกไปนิดนึงอ่ะ แต่พริกเยอะไปอ่ะ นี่ขนาดครั้งแรกนะไม่อยากจะคิดเลยอ่ะ เวลากินส้มตำอ่ะป้าคะพริกเม็ดเดียวนะคะลังคกด้วยค่ะอันนี้ของเขาคนเดียวเลยนะอันนี้ของเขาอันนี้ของเขา เข้าใจแล้วว่าทำไมที่เขาบอกว่าทำไปปรุงไปก็ทำไปแล้วก็ชิมแล้วก็ปรุงแล้วก็ชิมแล้วก็ปรุงคือมันอร่อยมากจนต้องเก็บไว้กินมื้อต่อไปอ่ะ กองเชียร์เขาบอกมันหวานไปนิดนึงอ่ะเราก็รู้สึกว่ามันก็หวานไปนั่นแหละก็ไม่น่าใส่น้ำตาลครั้งที่สองอ่ะ ตอนชิมมันก็จืดอ่ะแล้วใครจะไปรู้อ่ะ ก็ถือว่าโอเคให้สักแบบ 6.5 ก็ได้ <laughs> มันเยอะทำเยอะถ้าทำไม่เยอะนี่ก็หมดเกลี้ยง ใครที่ชอบคลิปเจฟฟี่คุณผู้ชมให้กำลังใจอยากดูเจฟฟี่ทำอาหารครั้งต่อไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็แฮชแท็กตามเจฟฟี่ไปกักตัวเข้าไปดูได้เลยและใครที่ชอบคลิปเจฟฟี่อย่าลืมกด subscribe ไว้กดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดวิดีโอของพวกเรานะคะเจฟฟี่จะรอดหรือไม่รอดการกักตัวครั้งนี้ขอให้คุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้
พริกเยอะอยู่
อร่อยใส่น้ำตาลจริงๆนะ